โอ้โหปีศาจนกฮูกความเป็นมาของปีศาจนกฮูกโหดขนาดนี้เลยเหรอมอร์นิ่งเรามาดูด้วยกันดีกว่าไป ไหน
สงสัยกันไหมคะว่าปีศาจนกฮูกในแบบ 99 Night in the Forest เป็นใครมาจากไหน ในตำนานเม็กซิโกนะคะ ลาเลชูซ่า คือหญิงแก่ที่ขายวิญญาณให้ปีศาจกลายร่างเป็นนกฮูกยักษ์ปีกกว้างกว่าคนนางจะใช้เสียงร้องเหมือนเด็ก
เฮ้ยมอร์นิ่ง
หลอกให้คนเดินตาม และเมื่อสบตา ใครขยับหนีจะถูกฉกไปทันที ในแบบ 99 คืนในป่า The Owl ก็ทำแบบเดียวกันเลยถ้ามันจ้องเราห้ามขยับเด็ดขาด
เฮ้ย
ถ้าพลาดขยับแล้วก็ต้องรีบส่องไฟแล้ววิ่งกลับฐานให้ไวที่สุดเพราะว่ามันไวกว่ากวางตาแดงซะอีกนะ
โอ้ ฮะ
มีคนลือมาว่า The Owl ในเกมได้แรงบันดาลใจจากตำนานนี้ เพื่อมาเป็นศัตรูที่แม้แต่กวางปีศาจยังหลบสงสัยกันไหมคะว่าปีศาจ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอปีศาจนกฮูกมันโหดขนาดนี้เหรอมอร์นิ่งเฮ้ย โอ้มันโหดเลยใช่ไหมมันกินคนไหม กินคนไหม โอ้โหมันกินขนาดนี้เลยเหรอ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วช่วยด้วยช่วย
เร็วเร็ว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ด้วยช่วยด้วย
อะไรอะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะคะ อ๋อ
ผมหนีนกฮูกมาครับ
หนีนกฮูก
ครับ
เดี๋ยวนะนกฮูกใช่หน้าแบบนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้นกแก้วครับพี่
เอ้าเดี๋ยวนะ เอามาว่าเหมือนนกฮูกได้ไงหน้าตาดีขนาดนี้เดี๋ยวก่อนนะนกฮูกก็น่ารักออกเนี่ยพี่กุ๊กก็เลี้ยงนกแก้วเนี่ย
ไม่พี่ไอตัวที่ผมเจอนั้นมันทั้ง มีเลือดที่ปากด้วยพี่
ใช่ค่ะตัวสีขาวมีเลือดตรงปากเต็มเลยค่ะ
แถมตัวใหญ่กว่าผมอีกนะพี่ตัวสูงกว่าผมอีก
เฮ้ยจริงเหรอทั้งตัวใหญ่ตัวสูงมีเลือดที่ปากตาโปนโตอันนี้พี่กุ๊กเติมจริงเหรอคะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ครับ
มันเหมือนเมื่อกี้ที่เราดูประวัติน้องฮูกผีเลยอะ เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนคะ
มันอยู่ในป่าโลบูดครับ
ฮะป่าโลบูด
เฮ้ยไม่ใช่ป่า Roblox
แฮ่อันนั้นแหละ
ป่า Roblox นั้นเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยไม่ได้การละอย่างเงี้ยเราไปบินโดรนดูป่า Roblox ดีกว่าเพราะว่ามีนกฮูกปีศาจใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเคไปลุย โอเคโดรนขึ้นไปแล้วนำทางเลยค่ะไปทางไหนคะ
ได้พี่ตอนแรกพี่ตรงไปใช่ไหมพี่พี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็บินตีลังกาไปทีนึงครับพี่แล้วพี่จะเจอเลยพี่
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่กุ๊กตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ไปตามทางเลยค่ะ
โอเคตรงไปเลี้ยวขวาไปตามทางโอเคค่ะ
นี่นำทางมั่ว
นี่ตรงนี้แหละปะ มาพี่กุ๊กว่าจะใช้สัญชาตญาณ นี่ไปเรื่อยๆซูมเข้าไปเลย เฮ้ยโดรนของเรานี่คือแบบว่าขับได้แบบขับขี่ปลอดภัยมากเลยนะคะ
พี่พูดอย่างนี้ทุกรอบโดนตกทุกรอบนะพี่
อุ้ยใหญ่อย่างนั้นสิปากไม่ดีเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียงเหมือนนกฮูกเลยอะไม่ใช่มั้ง
นกต้องหาเป็นสัตว์หากินกลางคืนนะพี่ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย
ก็เมื่อกี้เราเจอในป่าจำไม่ได้เหรอ
ก็มันยังเช้าอยู่พี่อันนี้มันยังไม่
เพราะมันเป็นปีศาจไงเอามาดูกันไป เดี๋ยวนะอะไรขาวๆตรงเนี้ย เฮ้ย
ขนแมวเหรอครับ
เดี๋ยวนะเราหาทางซูมเข้าไปดูแป๊บนึงนะ เฮ้ย ขนมอร์นิ่งเหรอ
ไม่น่าใช่นะพี่
ขนนกของพี่กุ๊กกุ๊กเฮ้ยแต่เดี๋ยวไม่ใช่ดินกของพี่กุ๊กขังกรงแล้ว นะไปกันต่อดีกว่าไหมนอกจากจะเห็นขนแล้ว หรือว่ามันเป็นขนอะไร
ขนนกฮูกป่ะพี่
หรอ
ขาว
แต่ขนมอร์นิ่งมันจะไม่ฟูเท่านี้เนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
โอเคครับ
ไป เฮ้ยอันนี้ป้ายอะไรอะ
อ๋ออันนี้ป้ายเตือนนกฮูกครับตอนนั้นผมไปเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
นี่
มันเหมือนว้าบอะทุกคน
แล้วเรามาอยู่ตรงไหนของป่าเนี่ยพี่
นั่นน่ะสิป่า Roblox หรือเปล่า
น่าจะใช่พี่
ไป เฮ้ยตอนนี้นะเรากำลังเข้าป่ากันแบบว่าขมักเขม้นมากทุกคนแต่ว่า เฮ้ยอะไรบินผ่านหรือเปล่าเห็นอะไรแวบๆไหม
ไม่เห็นนะพี่
ไม่เห็น
พี่ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่หรอเดี๋ยวนะไม่ได้นะเราต้องแบบ อะไรอยู่ที่พื้นเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ลูกตาเหรอพี่
ลูกกระตา
ตาปาวิวหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยนี่ตายังมีสองดวงอยู่ยังไม่หาย
เฮ้ยเดี๋ยวซูมเข้าไป
อืม
มันเหมือนลูกกระตาของนกฮูกยักษ์อะ ใช่ไหม
ใช่พี่ มันไม่น่าใช่เป็นดวงตามนุษย์ด้วยซ้ำผม
ตาโตมากเลยอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิไปมาต่อ ทุกคนหลังจากที่เราเห็นดวงตาแล้วเราก็ลองดูรอบๆนะเพื่อว่ามันมีกรงนกอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเลยอะเพราะว่านกฮูกเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อยู่กลางคืนแล้วกลางวันมันก็เฮ้ยหรือว่ามันมีศพนกฮูกอยู่แถวนี้ก็ไม่แน่ใจ ไป เฮ้ยทุกคนช่วยกันดูนะป่านี้มันค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรแวบๆ
พี่ตาผมว่าพี่ตาฝาดแล้วผมไม่เห็นอะไรเลย
คือแบบตอนนี้คือลุ้นมากอะทุกคนเพราะเราไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะข้างบน
ข้างล่าง
และข้างล่าง โล่งมาก
โอ้ยพี่โล่งจัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปเรามาดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะซูมไปเรื่อยเดี๋ยวนะแป๊บนึงว้าย
เฮ้ย
มีหมา
น่ารัก
เอาตุ๊กตาหมาเหรอ
ตา
หรือมีใครเอามาล่อไว้หรือเปล่ามาดูกัน นอกจากจะมีตุ๊กตาหมาแล้วอะไรอะใครอะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
คนหน้าแปลกเหรอครับ
คนหรือว้าย
เฮ้ย
นี่มัน
ปีศาจกวาง
ปีศาจกวางตาแดง 99 in the forest นี่
กวาง
เฮ้ย
นี่
มันอยู่ในป่านี้เขาบอกว่าถ้าการที่ เราเจอกวางนี่มันอยู่ในป่าแสดงว่ามันต้องการที่จะบอกอะไรเราอะ เฮ้ยเราหลบดีกว่าไหมเราลองหมุน360องศาหนีมันดีกว่าไหม
ครับหนีเถอะพี่
โอเคมันอาจจะแบบว่าตั้งใจที่จะมาบอกอะไรเรานะแต่ว่าตอนนี้คืออันนี้คือโม่ง นี่ เฮ้ยเขาบอกว่าให้เราอะหนีไปโอเคเดี๋ยวเรากำลังจะหาทางไปทางนี้คืออะไรกัน เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงนกปีศาจเหรอทุกคนมาเสียงนกปีศาจเฮ้ยในโลกไม้เราเจอนกฮูก
เฮ้ย
นี่มันนกฮูกตัวที่มีขนร่วงหรือเปล่านี่มันเป็นลูกนกฮูกขาวนะทุกคนนะ
ไม่น่าใช่นะพี่ตัวเล็กมากเลย
หรอซูมเข้าไปดูซิ
อาจจะใช่ก็ได้นะ
มันเป็นตุ๊กตานะพี่
อ๋อเหรอ อย่า shot feel ได้ไหมล่ะกำลังขนลุกอยู่เลยอะ
มือบอลมาวางไว้ก็ไม่รู้พี่
จริงเหรอว่าสงสัยปิ้วทุกคนแต่ว่าในมุมขวามันมีอะไรบ้าง
ไม่มีพี่
ไปเรามาดูกันทุกคนตอนนี้โดรนของ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปปีของใคร
พี่ลองดูหน่อยพี่
ขยับเหรอ
พี่
เฮ้ยตอนเดี๋ยวนะตอนนี้โดรนเสียการควบคุมนะทุกคนจะดูดีๆนะจิตทำจิตใจดีๆเฮ้ยตอนนี้คือเดี๋ยวนะคือมันคือปีกของอะไร เราไม่สามารถดูหน้ามันได้อ่ะ
ใช่พี่ตัวเขาหรือว่าเป็นขนของไอ้ตัวนั้นนะพี่
นกฮูกผีเหรอ
น่าจะใช่พี่เอ้า
อ้าว
เอ้า
หายไปแล้ว
ว้าไป
นกฮูกผีหายตัวเอ้าแล้วก็ว้าย
เออเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงพี่ตัวที่ผมเจออ่ะ
มันมาแล้ว
ใช่
เฮ้ยมันเต้นด้วย
อืม
นกฮูกจริงๆพี่กุ๊กก็นึกว่ามันไม่ใช่นกฮูกมันเป็นนกฮูกปีศาจ
อืม
เฮ้ย
พี่เราหนีกันเถอะพี่
เร็วหนีเร็ว
นี่
ไปเร็วเร็วเพราะว่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย
<gasps> รอยเลือด
เฮ้ยอันนี้ผมไปนั่งกับวันผมจำได้
ใช่ค่ะใช่
จริงเหรอ
ใช่
ค่ะ
เฮ้ยที่เราวิ่งหนีมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่หลบไม่ทันก็คือโดนนกฮูกนี่ ข่วนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ยไม่ธรรมดาละเดี๋ยวนะเราลองไปดูมุมอื่น เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะคะคือพี่กูไม่แน่ใจว่า ถ้าเราอยู่โดรนเราจะปลอดภัยหรือเปล่านะโอเค
เฮ้ยพี่นั่นไข่อะไรอ่ะ ไข่ไก่เหรอพี่
ไม่ใช่ มันไข่นกฮูกหรือเปล่า
ผมมองไงก็ไข่ไก่นะพี่
โอ้ยอย่า shot feel สิหรือว่าแถวนี้มันมีรังนกว้าย
เฮ้ย
นกฮูกมันโผล่มาแล้วมันก็
พี่หนีสิหนีก่อนพี่
ทีนี้ ตอนนี้โดรนของเรา uncontrol สูญเสียการควบคุมแล้วทุกคนมันทำไมมันถึงข้ามแบบนี้
เฮ้ย
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่
มันอยากจะกินเราช่วยด้วยทุกคนโดรนของเรากำลังจะโดนนกฮูกกินว้าย
โดนตกอีกแล้วพี่
Oh no โหดมากเลยนกฮูกใน 99 night in the forest Roblox